สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาววินเพจสตอรี่นะคะ วันนี้สาววินพามาเก็บเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ นี่ไงเราจะเห็นเม็ดมันนะคะ เห็นไหม นี่เราจะมาเก็บเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ นี่ได้แล้ว1เม็ด เราจะมาเก็บเม็ดมะม่วงหิมพานต์กันนะคะ โอ้โหมันหล่นกองเต็มพื้นเลยเยอะแยะเลยนะคะนี่ เราได้แล้ว1เม็ดนะคะ อันนี้ยังไม่แก่ เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะนี่ เม็ดที่สอง อุ๊ยออกมาทั้งพวงเลย ดูสิคะ นี่ ออกมาทั้งพวงเลยเนาะ นี่ได้2เม็ดแล้วนะคะ แล้วเราก็จะเอาไปปอกเอาเม็ดมันนะคะ นี่มันหล่นเต็มพื้นเลยก็มีนะคะ นี่ค่ะ มันหล่นเต็มพื้นเลยนะคะ นี่ค่ะ ตรงพื้นก็มีนะคะ เราก็จะเก็บเอานะคะ สีเหลืองๆนี้นะคะ เรา ก็จะมาเก็บเอาเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ นี่นะคะ ที่มันหล่นกองอยู่เต็มพื้นเลยนี่นะคะ อุ๊ยมือเลอะหมดแล้ว นี่นะคะ เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะนี่ แล้วเราก็จะไปปอกเม็ดมันนะคะ ตอนเย็นเนาะ ต้นเล็กมันเยอะแยะเลยนะคะ แล้วเราก็จะไปปอกเม็ดมันค่ะ นี่นะคะ แล้วเราจะเอาเม็ดมันไปคั่วนะคะ มันหล่นลงมานะคะ มันสุกเยอะแล้วมันก็จะหล่นลงมาเองของมันนะคะ นี่เนาะ เก็บได้เยอะแล้ว นี่นะคะ นี่ ถ้ามันหล่นลงมามันจะเป็นประมาณนี้นะคะ มันจะแห้งแล้วเราเวลาเราเก็บมือเราก็จะไม่เปื้อนนะคะ แต่ถ้าบนข้างบนนี้ก็จะ ข้างบนนี้จะเยอะหน่อยนะคะ ก็คือเก็บแบบเป็นนี่เอามาใกล้ๆนะคะ มา สาววินจะพามาเก็บนี่ค่ะ เห็นไหมเอ่ย นี่นะคะ นี่เราก็จะเก็บแบบนี้นะคะ เอาแต่เม็ดมันนี่ได้แล้ว นะคะ มันก็จะไม่เปื้อนมือนะคะ นี่เราก็จะได้เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ ตอนนี้แก่แล้วยังไม่รู้ นี่นะคะ เม็ดเยอะแยะเลย ไม่จำเป็นต้องรอให้มันสุกหรือเปล่ามันเอาเลยได้หรือเปล่าไม่รู้นะ สาววินก็ไม่ทราบนะคะ นี่นะคะ ได้อีกแล้ว เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะ นี่ข้างบนก็มี นี่นะคะ ว้ย <laughs> ร่วงเลย นี่นะคะ ตัวนี้สุก แล้วเราก็จะเอาว้าย เม็ดกองไปไหนแล้ว นี่ ตอนนี้สุกแล้วนะคะ นี่สุกแล้วมีน้ำหยดด้วย แต่เราต้องใช้ตัวช่วยนะคะ เอามีดเม็ดมันแกะออก มันจะเปื้อนมือนะคะนี่ นี่นะคะ มันสุกแล้วก็เอาออกแบบนี้เนาะ นะคะ เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะ นี่เราได้เม็ดมันเยอะแยะเลย แล้วก็มาฝั่งนี้นะคะ มาดูฝั่งนี้เยอะแยะลูกมันร่วงเต็มดินก็มีนะคะ FC มันร่วงลงมาดินก็มีเนาะ นี่เราก็เก็บแบบ ถ้าเราเก็บแบบนี้มันจะไม่เปื้อนมือนะคะ นี่ ไง เห็นไหมเอ่ย เห็นไหมคะ นี่เราก็จะเอามือมาเก็บเอาแต่เม็ดมันเนาะ เก็บเอาแต่เมล็ดมันนะคะ นี่หมุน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 หลุดเลย นี่นะคะ ฝั่งนี้ก็หมุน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 ว้ายหลุดออกมาทั้งลูกเลย นี่นะคะ รสชาติกลิ่นก็หอมๆนะคะ น่าจะกินได้อยู่มั้ง กลิ่นหอมมากนะคะ น่าจะกินได้อยู่ค่ะ เนาะ นี่ค่ะเม็ดมันเยอะแยะเต็มไปหมดเลย อุ๊ย ตัวนี้เอาได้หรือยังไม่รู้นะคะ เม็ดนี่ สาววินก็จะแกะเอาเลยทั้งแก่ทั้งหนุ่มนะคะ มีเม็ดเยอะว้าย นี่ไง มีเม็ดเยอะแยะเลยนะคะ เนาะ นี่ ได้เม็ดมะม่วงหิมพานต์มาเยอะแยะเลยนะคะ โอ๊ย สาววินไม่ได้เอาถุงมาค่ะลืมถุงนะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะไปปอกเม็ดมะม่วงหิมพานต์กันนะคะ ที่บ้านเนาะ เราก็จะไปปอกเม็ดมะม่วงหิมพานต์กันนะคะ นี่เอาไปไกลๆหน่อย อันนี้ถังของใครไม่รู้นะ เดี๋ยวเราหาอันนี้ เดี๋ยวเรากองไว้ก่อน เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บนะคะ ยังไม่มีถุง ลืมเอาถุงมา นี่นะคะ นี่ เก่งไหมเอ่ย สาววินเก่งนะคะ วันนี้มาเก็บเม็ดมะม่วงหิมพานต์ด้วย แต่มันจะเปื้อนมือเราหรือเปล่านะไม่รู้ มือก็จะดำนิดหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไร นี่ <laughs> เยอะแยะเลยนะคะ แล้วเราก็จะไปปอกเม็ดมะม่วงหิมพานต์กันนะคะ ที่บ้าน แล้วเราก็จะเอาไปคั่วกินก่อนนะคะ อันดับแรก เหมือนมันจะกิ่งหักเลยดูสิคะ ดกมาก เห็นไหมเอ่ย เห็นไหมคะ นี่ เอาลงมาทั้งพวงเลยไหมนี่ นี่ได้ลูกสุกมันมานะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ สุกมาก <laughs> รสชาติมันหอมกลิ่นมันหอมๆนะคะ แต่ไม่รู้กินได้หรือเปล่า น่าจะกินได้มั้ง ขนาดเม็ดมันเรายังกินได้เนาะ อันนี้มันต้องกินได้แน่ๆนะคะ ขนาดเม็ดมันเรายังกินเลยนับภาษาอะไรกับลูกมันนะคะ นี่มันดกจริงๆนะคะ FC มาดูมาดูมาดูใกล้ๆสิ นี่สาววินพามาดูนะคะ นี่ เห็นบอพี่น้องมันดกอีหลีอีหลอวะนี่แม่ ดกบอ นี่ค่ะ เต็มเลยนะคะ ดกมาก ที่มันร่วงลงดินก็มีเยอะแยะนะคะ นี่เราจะเก็บเอาแต่เม็ดมันแล้วเราก็จะไปปอก แล้วเราก็จะเอาไป ไปคั่วเม็ดมันกินนะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็จะคั่วเม็ดมันนะคะเย็นนี้เนาะวันนี้นะคะ เราจะคั่วเม็ดมะม่วงหิมพานต์กินนะคะ เราก็จะคั่วเม็ดมะม่วงหิมพานต์กินนะคะ วันนี้เนาะ ดูสิคะมันดกมาก แต่ละพั่วนะคะ แต่ละจุกนะคะ นี่มันดูมาดูกระจุกมันนะคะ แต่ละกระจุกดูสิคะดกดกพิลึกพิลือได้ดิเบิ่งดูค่ะพี่น้อง เม็ดบอกแต่นี้ยังไม่แก่นะคะ ยังไม่แก่มาก แต่อันนี้เขาสาวินคิดว่ามันน่าจะแก่แล้ว นี่นี่ข้างบนนี้มันน่าจะเอาเม็ดไปแกะได้แล้วนะคะ นี่ เดี๋ยว แป๊บนึง นี่ค่ะ นี่นะคะ น่าจะเอาเม็ดไปแกะได้แล้วเนาะ นี่มาดูสิคะ <laughs> เก่งไหมสาววินมาเก็บเม็ดมะม่วงหิมพานต์ได้ด้วยนะคะ เก่งบอพี่น้องบ้านม่วงข่อยจะมาเก็บเม็ดมะม่วงหิมพานต์ไปขั่วมือแรง เราไม่ต้องซื้อแล้วนะคะเม็ดมะม่วงหิมพานต์ เรามาอยู่บ้านเราก็จะได้กินเม็ดมะม่วงหิมพานต์แล้วเด้ โอ้ยพี่น้องบ้านเมืองเอ้ย โอ้ย ร่วงหมดแล้ว นี่นะคะ เยอะมาก อุ๊ย คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ จบที่เป็นต้นมะม่วงหิมพานต์นะคะ คลิปนี้จบเพียงเท่านี้ค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย จุ๊บๆ อย่าลืมกดไลค์สาววินนะคะ